ไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตน้ําท่วมในครั้งนี้กลุ่มแรงงานข้ามชาติก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกันเพราะที่ผ่านมาพวกเขามักถูกละเลยจากสังคมทําให้ความช่วยเหลือไม่สามารถเข้าถึงได้ขณะที่องค์กรภาคประชาชนก็ได้พยายามเดินทางเข้าไปในพื้นที่เพื่อนําถุงยางชีพไปช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ติดตามรายง,งานจากนักข่าวพลเมืองเครือข่ายสื่อสารแรงงานครับ ทันทีที่เห็นเรือขนเสบียงเข้ามาช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้ต่างแสดงความดีใจเพราะพวกเขายืนคอยอาหารอยู่ในนั้นมานานหลายชั่วโมงแล้วเกือบสิบวันที่ผ่านมาพวกเขาต้องอยู่อย่างอดมือ้อกินมื้ออาหารที่ปิดบ้านก็ใกล้จะหมดเต็มที แรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้เดินทางมาจากประเทศพามา่าส่วนใหญ่เป็นชาวอาระกันอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของพามา่ามีเพียงบางคนที่มาจากรัฐกะเรี่ยงซึ่งทั้งหมดทํางานอยู่ในโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์แห่งหนึ่งในอําเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีแต่เมื่อวันที่13ตุลาคมที่ผ่านมาน,น้ําเหนือได้ทะลักเข้าท่วมจังหวัดปทุมธานีซึ่งอําเภอสามโคกอยู่ติดกับแม่น้ําเจ้าพระยาโดยมีน้ําท่วมสูงกว่า1เมตรทําให้โรงงานแห่งนี้ต้องปิดตัวลง ก็สอบชาค่ะหนึ่งก็ยังอยู่ค่ะแต่ว่าคุณย้ายไปหมดและค่ะยังอ,อยู่ไม่ได้บางคนก็ไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำเลยค่ะเขาตามน้ำตายหมดเลยนะคะหลังการปิดตัวลงของโรงงานแรงงานข้ามชาติส่วนใหญ่จะเดินทางกลับประเทศของตนแต่มีแรงงานอีกจํานวนมากซึ่งมีบัตรผ่อนปลนให้ทํางานอย่างถูกต้องพวกเขาเลือกที่จะอยู่ต่อเพราะต้องการรอค่าจ้างว่าสุดท้ายแม้ขณะนี้ยังไม่มีความแน่นอนว่าจะได้รับเงินหรือไม่ก็ตามแต่นายจ้างก็ไม่เคยติดต่อกลับมาเลย แตงยาเขาก็ไม่ได้กลาวอะไรเลยเขาก็ไม่สนใจแล้วเพราะตรงหนเขานี่มันมีหลายของอยู่ค่ะเขาไม่สนใจแล้วเขาก็หนีไปไกลเลยรอเงือนเดือนสิ้นเดือนเนี่ยค่ะไม่ว่ามันจะออกหรือเปล่าบางกลก็เขาก็รอเงยู่ะค่ะบางที่ก็ไม่มีจะกก่ในห้องห้องหนูก็อยู่ทาไมรอรอเงินเดือนสิ้นเดือนทํางานไปกี่วันเนี่ยก็ทํางานไปประมาณยี่สิบสเงินเดือนจะออกสิ้นเดือนเหรอในจ้างเขาแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะคะตามนี้จะออก นายจ้างเขาเคยมาคุยด้วยไหมว่าไม่เคยูประมาณสิบห้าคนแต่แรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้เป็นหนึ่งในหลายกลุ่มที่ต้องประสบชะตากรรมเช่นเดียวกับคนไทยเพียงแต่ปัญหาของพวกเขาซับซ้อนกว่ามากเพราะไม่สามารถสื่อสารกับคนไทยได้และการร้องขอความช่วยเหลือก็เป็นเรื่องไกลตัวนอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดในเรื่องกฎหมายที่ห้ามแรงงานเดินทางข้ามเขต ึ่งขณะนี้มีแรงงานบางส่วนได้หนีไปอยู่อาศัยกับญาติที่จังหวัดสมุทรสาครแต่ต้องถูกจับขณะที่บางส่วนไม่กล้าเดินทางไปไหนเพราะนายจ้างยุทะเบียนแรงงานต่างด้าวไว้ท่ามกลางคนเดือดร้อนยังมีเสียงของแรงงานข้ามชาติรวมอยู่ด้วยเพียงแต่เสียงของพวกเขาค่อนข้างเบาและแม้คนเหล่านี้จะเป็นเลี้ยวแรงในภาคอุตสาหกรรมของประเทศไทย ผู้ที่รับผิดชอบควรต้องหันกลับมามองปัญหาของพวกเขาด้วยความเมตตาด้วยเช่นเดียวกันนักข่าวพลเมืองเครือรข่ายสื่อสาร,รแรงงานรายงาน